ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาในอีสานวันนี้ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็ได้เตรียมจัดงานใหญ่นะคะนั่นก็คืองานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2568 นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะว่าในปีนี้รายละเอียดการจัดงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงความพร้อมด้วยนะคะว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะจากรองศาสตราจารย์ดรคุณเดชสุริหารรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะเกษตรศาสตร์และดรชัยยากลิ่นสุคนค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรเกษตรนวัตกรรมคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปีนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะสอบถามทางด้านอาจารย์คุณเดชก่อนนะคะเรื่องของความเป็นมาของงานเกษตรภาคอีสานค่ะ ที่ไปที่มาค่ะเราเริ่มต้นจากอะไรกันก่อนคะทำไมถึงได้เกิดขึ้นกลายมาเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่ประจำภาคอีสานขนาดนี้คะ
ครับจริงๆก็ได้มีการพัฒนามาจากการฝึกงานของนักศึกษาครับแล้วก็นักศึกษาก็มีการ
อื ม
เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับแล้วก็มีการฝึกการขายนะครับแล้วก็มีการขยายขอบเขตขึ้นมานะครับขยายเรื่อยๆนะครับทุกๆปีโดยเราก็จะมีการขยายแล้วก็ตรงกับวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
25 มกราคมซึ่งเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยในช่วงแรกๆมหาวิทยาลัยก็ให้การสนับสนุนต่อมาเครือข่ายความร่วมมือเราก็เยอะขึ้นทั้ง
ค่ะ
กรมกอง
อ
นะครับแล้วก็ภาคเอกชนก็มีการขยายเรื่อยมานะครับจนครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ืม
33 แล้วครับ
โอ้โหนี่ครั้งที่ 33 แล้วนะคะคุณผู้ชมคะใครจะไปคิดว่าจากงานที่ส่งเสริมเรื่องของกิจกรรมของนักศึกษากลายมาเป็นงานระดับชาติแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆในทุกๆปีก็คือไม่ใช่แค่คือเราไม่ได้มองแค่จังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวเราทั่วภาคอีสานเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
แล้วสำหรับในปีนี้ปีที่ 33 นะคะอาจารย์คอนเซปต์ของปีนี้ค่ะเรามีคอนเซปต์ในการจัดงานยังไงคะ เดี๋ยวให้ทางอาจารย์ชัยยาตอบก็ได้ค่ะค่ะ
โอเค อ้าวโอเคครับ ก็ในส่วนของคอนเซปต์นะครับปีนี้ก็เป็นอีกปีที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยนะครับคอนเซปต์ของปีนี้เลยก็คือในเรื่องของเกษตรอีสานสร้างสรรค์ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ครับก็คือเราจะนะครับนำนวัตกรรมด้านการเกษตรต่างๆเนี่ยมาโชว์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็นำซอฟต์พาวเวอร์ก็คือใช้วัฒนธรรมของภาคอีสานเองเนี่ยนะครับบูรณาการเข้าไปกับการทำการเกษตรนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะฮะตามนโยบายเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
BCG ของทางรัฐบาลด้วยนะครับอันนี้ก็คือคอนเซปต์หลักๆของปีนี้ครับผม
ค่ะ อืมก็คือนำเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
มาผสมผสานกับเรื่องของเกษตรสร้างสรรค์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าปีนี้ต้องน่าสนใจยิ่งกว่าเดิมแน่นอนเลยค่ะพี่อุ้ย
ครับ คือเท่าที่ฟังดูนี่แสดงว่าในงานเนี่ยต้องมีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย
อืม
พอจะบอกสักนิดได้ไหมครับว่ากิจกรรมที่น่าสนใจหรือว่าไฮไลท์ของปีนี้เนี่ยเป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็ไฮไลท์ของปีนี้เลยนะครับก็หลักๆเลยก็จะมีกิจกรรมของทางนักศึกษาด้วยแล้วก็
ครับ
มีไฮไลท์ด้านของกรมกองต่างๆที่จะมาออกจัดแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านขององค์ความรู้ด้านของงานวิจัยไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
ของนวัตกรรมเกษตรด้านอื่นๆด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับในส่วนของนักศึกษาเองก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของการจัด
ครับ
KKU Smart Flower Farm ซึ่งเป็นดอกไม้เมืองหนาวครับที่เราจะจัดแสดงนะครับก็เป็นส่วนของนักศึกษาซึ่งจะถูกนะครับดีไซน์แปลงด้วยการใช้ระบบ
อืม
IoT นะครับก็ระบบ smart ที่เราใช้นวัตกรรมด้านการเกษตรเข้ามาโชว์ตรงนี้ด้วย
ครับ
ในกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมของนะครับ งาน ประกวดร้องเพลงเกษตรนะครับมีกิจกรรมการออกบูธของนักศึกษาแล้วก็เครือข่าย
อืม
20 จังหวัดด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่จะมาออกบูธผลิตภัณฑ์ของแต่ละจังหวัดครับนี่คือหลักๆเลยครับผม
อืม
ครับผมโอ้
โอ้โห
เห็นภาพว่างานใหญ่ขนาดนี้แล้วถ้างั้นต้องถามแล้วครับในเรื่องของตัวการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ไม่ว่าจะเป็นด้านการจราจรหรือว่าการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยความพร้อมเราแค่ไหนครับ
ครับจากประสบการณ์เลยนะครับก็คือทางคณะเกษตรศาสตร์ก็ถือว่าเป็นแม่งานเลยนะครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เก็บข้อมูลมาพอสมควรในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ซึ่งในรอบปีนี้นะครับสถานที่ของเราเนี่ยได้เตรียมการอย่างดีพอสมควรรอบนี้มีโดมเยอะขึ้นพอสมควรนะครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็มีกระบวนการในการลดการกระจายการฟุ้งของฝุ่นด้วยปี
ค่ะ
อา
นี้เรามีการปูผ้ายางสีดำนะครับในพื้นที่จอดรถด้วยนะครับแล้วก็ในพื้นที่ทางเดินของผู้ที่มาเที่ยวชมด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
อา
ก็จะช่วยลดไปถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะครับในด้านของความปลอดภัยเลยก็คือรอบนี้นะครับเราได้ความอนุเคราะห์จาก
อืม
กองงานรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยตำรวจท่องเที่ยวด้วยที่จะมาดูในเรื่องของด้านการจราจรแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ความปลอดภัยนะครับรับรองว่านะครับเราจัดเตรียมไว้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยแล้วก็ในด้านของแสงไฟส่องสว่างนะครับเนื่องจากเลยนะว่าพฤติกรรมของลูกค้าเขาเปลี่ยนไปคนที่มาเดินงานเนี่ยเขาไม่ได้เดินกลางวันกันแล้วเนื่องจากว่าเป็นบุคลากรเป็นบุคคลภายนอกเนี่ย
อา
3-4 ทุ่มก็ยังมีคนมาเดินเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ระบบแสงส่องสว่างเราเตรียมพร้อมนะครับแสงสีแล้วก็ พื้นที่ที่จอดรถหรือพื้นที่งานเนี่ยเราเตรียมพร้อมพอสมควรเลยครับในส่วนของการจัดเตรียมสถานที่ครับ
โอ้ดีมาก
อา
ใช่
เลยนะคะอันนี้
ครับผม
จากคนที่ไปเที่ยวงานเมื่อปีที่แล้วนี่ชื่นชมทีมงานของคณะเกษตรศาสตร์มากเพราะว่า
ครับ
ในส่วนของที่จอดรถนะคะก็มีน้องๆนักศึกษาที่มาคอยอำนวยความสะดวกตลอดเลยนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นการแก้ปัญหา
ครับ
pain point ของปีที่แล้วก็คือเรื่องของฝุ่นนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ปีนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ด้วยนะคะจะได้แบบเดินกันแบบไม่หงายง่องเข้าใจคำว่าหงายง่องไหมคะพี่อุ้ย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
<laughs> ลดฝุ่นนั่นแหละก็ถือว่าจะได้เดินแบบกันอย่างมีความสุขนะคะค่ะแล้วเรื่องของการจัดงานในปีนี้ค่ะอาจารย์คุณเดชคะเรามีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับการจัดงานเกษตรภาคอีสานในปีนี้คะ
อ๋อ ครับ
ครับเราก็คิดว่าเรามีความคาดหวังค่อนข้างมากนะครับ
อืม
เพราะว่างานนี้ผมยังคิดว่า รอบนี้น่าจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับ
อืม
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเกษตรกรในหลายๆ generation ไม่ว่าจะเป็น Young Smart Farmer
อืม
เกษตรกรที่ทำอยู่แล้วเทคโนโลยีแบบเดิมเกษตรกรที่ปรับประยุกต์กับเทคโนโลยีใหม่รวมทั้งอาจจะเป็น
ค่ะ อืม
generation ต้นๆนะครับ จะได้ชุดความรู้ใหม่ๆนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนได้มาดูงานดูเทคโนโลยีมาแลกเปลี่ยนกับคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องจำนวนคนครับ
ครับ
อ่า
ปีที่แล้วประมาณ 600,000 คน
โอ
ตลอดระยะเว้ลา 10 วัน
ปีนี้คาดว่าเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
ครับ
ขอ
ถึงล้านไหมครับอาจารย์
ว่ามากกว่า 600,000 แล้วกันครับขอ
อ๋อ
<laughs>
ว่ามากกว่า 600,000 แล้วก็
โอเค
ค่ะ
คิดว่าถ้า 600,000 หรือมากกว่า 600,000 เนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนในจังหวัดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้านะครับก็น่า
ครับ
จะมีความสุขมีความพอใจ
ค่ะ
อืม
กับกิจกรรมนี้ครับ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของทางเกษตรนะคะสินค้าทางเกษตรนะคะที่คุณผู้ชมจะได้ไปเจอในงานนี้เลยนะคะเรามีทั้งผักนะคะอันนี้เนี่ยมาจากของแปลงของคณะเกษตรเลยใช่ไหมคะที่นำมา ยกตัวอย่างเดี๋ยวกล้องจับนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะจะมีเนี่ยนะคะเป็นเวกสโตนะคะของคณะเกษตรใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็จะมีไข่เนี่ยก็จะเป็นไข่ที่เราอยู่ในฟาร์มเราเลย
ค่ะ
นะครับสดนะครับแล้วก็สะอาด
อื ม
นะครับแล้วก็มีข้าวนะครับมีผักข้าวเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เราเข้าไปให้การอบรม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับส่วนผักเนี่ยเราเป็นศูนย์ที่รับรองมาตรฐานเป็นตัวแทนของกรมวิชาการด้วย
อื
เรื่องของ
อืม
ม
GAP เรื่องสินค้าปลอดภัยเรื่องออร์แกนิกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ผลิตเองด้วยเป็นแปลงสาธิตด้วยแล้วเราก็
อืม
ครับ
ไปส่งเสริมเกษตรกรให้เขาผลิตด้วยครับ
อ่
ส่วนน้ำผึ้งเนี่ย
อืม
า
อันนี้มาจากสาขากีฏวิทยาเลยนะครับ
นี่ ค่ะ
ก็ผลิตเองโดยส่วนหนึ่งก็เป็นงานวิจัยแล้วก็ใช้ในการเรียนการสอนครับแล้วก็มาพัฒนาเป็น
ค่ะ
product เพื่อให้เด็ก มีความรู้เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการด้วยครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้โหถือว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ภายในงานปีนี้รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ไปช้อปปิ้งสินค้าทางการเกษตรเยอะมากนะคะรวมถึงอาหารแล้วก็สินค้าชื่อดังจากร้านชื่อดังใน
ครับ
TikTok ด้วยแล้วก็อื่นๆมากมาย
อ่า
ครับ
โอ้กิจกรรมแน่นมากค่ะพูดไม่หมดวันนี้เวลาไม่พอต้องให้ทั้งสองท่านให้อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะได้เชิญชวนคุณผู้ชมดีกว่าเดี๋ยวเริ่มที่อาจารย์ชัยยาก่อนเลยค่ะ
ครับ
ครับสำหรับงานเกษตรภาคอีสานในรอบนี้นะครับเป็นครั้งที่ 33 แล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่มาจากภายนอกนะครับมาจากต่างจังหวัดหรือนะครับประชาชนที่อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นเองนะครับรอบนี้เราตั้งใจจัดแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่พอสมควรนะครับนอกจากจะมีไฮไลท์ของ ทางคณะเกษตรศาสตร์ที่จัดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประกวดทำอาหาร การประกวดแฟชั่นนะครับที่ใช้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาแปรรูปเพื่อมูลค่านะครับก็จะมีงานด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของนักศึกษาเองนะครับกิจกรรมร้านค้าร้านขายจากร้านดังๆใน TikTok ใน IG ที่จะมาออกร้านเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะยังมีบูธกิจกรรมนะครับบูธให้ความรู้จากกรมการต่างๆ
อืม
ที่จะมาแสดงนะครับนวัตกรรมเกษตรยุคใหม่นะครับอยากเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่สนใจด้านการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำการเกษตรนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาดูเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้มาจับจ่ายใช้สอยซึ่งนะครับก็จะ เราก็จะจัดเตรียมนะครับสถานที่นะครับรูปแบบงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้ดีที่สุดครับยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวชมกันเยอะๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์คุณเดชค่ะ
ครับก็งานเกษตรกำลังจะเปิดแล้วนะครับ วันศุกร์ที่ 24 มกราถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อยากจะให้เกษตรกรหรือผู้สนใจนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมครับ ปีนี้ผู้จัดมีความตั้งใจจริงนะครับ รวมทั้งเครือข่ายของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมกองต่างๆนะครับ เตรียม เรื่องของความรู้นะครับ เทคโนโลยีนะครับ ที่จับต้องได้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเกษตรกรรวมทั้งผู้สนใจนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับ น้องๆนักศึกษาก็ยังอยากให้ทุกท่านนะครับ มาให้กำลังใจไม่ใช่นักศึกษาคณะเกษตรอย่างเดียวนะครับ มีจากทั้งทั่วมหาวิทยาลัยเลยที่จะมาออกร้านนะครับ รวมทั้ง ที่สำคัญเช่นกันนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็มาให้กำลังใจมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ทุกคนจะได้มีความสุขนะครับ ก็ฝากนะครับ งานเกษตรภาคอีสานครั้งที่ 33 ครับ
ค่ะยังไงก็ไปกันเยอะๆนะคะ 24 มกราคมนี้นะคะ จนถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ
ครับ
สถานที่ก็ที่เดิมนะคะ ที่อุทยานการเกษตรนะคะโอ้ยจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ว่าปีนี้นะคะก็ไปให้กำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมเยอะมากนะคะ แล้วก็บูธต่างๆนะคะ รวมถึงสินค้าทางการเกษตรนะคะ ที่รับรองว่านักท่องเที่ยวหรือว่าทุกๆคนนะคะ ที่จะได้ไปก็จะอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องอิ่มตาทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะไปกันได้เลยนะคะ
ครับ
ปีนี้ขอให้มากกว่า 600,000 อาจารย์บอกนะคะ ว่าขอให้ได้เยอะๆ
ผมมามากกว่าแน่นอนเพราะว่าหนึ่งงานที่น่าสนใจก็คือการใช้ Internet of Things ในการใช้กับการเกษตรนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นผมแน่นอนไปเงี้ยไปแน่นอน
เนี่ย หนูดีด้วย <laughs> ไปทุกปีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ